กราบสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะพี่พี่ FC นะฮะเราก็กำลังนั่งทำปลากันอยู่นะครับผมที่เราไปตกได้นะฮะ วันนี้นะครับผมดูนะพี่พี่ FC ได้ตัวใหญ่มา2ตัวนะครับ เราก็จะทำเมนู
อะไรก็ไปดูกัน
อะไรเดี๋ยวเข้ามาติดตามรับชมกันนะพี่พี่ FC นี่นะฮะ เราได้มาทั้งหมดนะครับผม5 โลพอดีเนาะตัวเนาะ2 โล 4กับ2 โล 6นะ5 โลพอดีนะครับ วันนี้มันมานะพี่พี่ FC ก็เดี๋ยวขอทำปลาก่อนนะครับพี่พี่ FC ไป นี่นะพี่พี่ FC ตัวใหญ่แล้วก็ บั้งแล้วนะครับผม เราจะเอาไปทำ นะครับผม ปลาราดพริกนะฮะพี่พี่ FC ตัวเล็กแล้วก็จะเอาเก็บไว้ต้มนะครับผมหรือว่าทอดกรอบนะพี่พี่ FC ได้หมดนะครับผม แล้วก็แบ่งกับพี่มาคนละ2 โลนะครับ2 โลครึ่ง นะ เราไปตกได้ทั้งวันนะครับผมพี่พี่ FC นะฮะ ตัวเล็กนะครับผมเราซื้อมา มันออกนะครับผมโลละ35 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ โลละ50เนาะตัวเนาะ ก็เจ้าของบ่อเขาแถมให้นะครับ6 ขีดนะ พี่เจ้าของบ่อแถมให้4 ขีดนะฮะ สดๆนะครับผมจากบ่อนะพี่พีซี ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องมือนะครับผมล้าง ปลานะครับ แล้วก็จะทำปลาราดพริกทานกันนะครับวันนี้มาติดตามรับชมกันได้นะครับผม นะครับ ตัวเล็กนะพี่พี่ เราก็ หมักเกลือนะครับจะใส่ถุงแช่ตู้เย็นนะพี่พี่ อันนี้ตัวใหญ่เราก็จะทำปลาราดพริกนะฮะ ก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตำพริกกันนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ตำพริก ทำเองนะพี่พี่ สูตรของเรานะครับผมเราจะเอาตัวนี้นะครับทำปลาราดพริกนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ
จ้ะ
นี่นะฮะ แล้วก็ได้หั่นผักตำพริกเสร็จแล้วนะครับผม ตั้งกระทะเตรียมทอดปลานะครับ นะฮะ เราก็รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ของครัวก็จะรกๆหน่อยนะครับพี่พี่ นะฮะ นี่นะครับผมเราก็เลย ทำการ เอา ปลาลงกระทะแล้วนะครับ สดๆนะครับผมจากบ่อนะพี่พี่ สุดยอดนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับผมตัวอ้วนทั้งนั้นเลยนะพี่พี่ เดี๋ยวเรา รอปลาสุกกันนะครับ <laughs> นี่คือการกลับปลาของนางนะฮะ
ทำปลาติดกระทะแล้วมาว่าเรา
นี่ ถึงจะไม่สวยนะครับแต่รับรองรสชาตินะครับผม จะอร่อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ใช้เป็นพริกตำเอานะครับพี่พี่สีเราไม่ใช่พริกแกงนะครับผม ถ้าใช้พริกแกงเราต้องเดินออกไปซื้อนะฮะมาถึงก็มืดแล้วนะครับผมก็เลยไม่เดินออกไปนะฮะ นี่นะครับผมปลาเราก็ทอดได้สวยงามมากนะครับผม แต่เราไม่ให้ดูอีกแถบนะครับผม <laughs> ให้แถบนึงมันติดกระทะนะฮะ
อีกข้างหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งนะคะพี่ FC
นี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟ
เราจะทำ น้
น้ำราดพริกนะฮะ
ำราดพริก
น้ำราดปลานะครับผม
โอเคดูนะคะพี่ FC
ก็จะคั่วนะครับผมให้มันเหลืองๆนะพี่พี่
เริ่มฉุนแล้วพี่ FC ครัวก็จะรกๆหน่อยนะคะพี่ FC มุมเนี้ย หน่อไม้เราเอากลับมาจากบ้านก็ยังมีนะคะเราไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนนะคะครัวรกเหลือเกิน เดี๋ยวกลับบ้านก็ทยอยเอากลับทีละน้อยนะคะพี่ FC
มีเวลามานะครับเราจะบีบมะนาวใส่ทีหลังเอานะฮะแต่ชอบเปรี้ยวนะครับผม
ขาดอย่างเดียวพี่ FC ไม่มีน้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะว่ามะขามเปียกเราหมดพอดี ไม่เป็นไร เนี่ยเอาน้ำตาลแดงใส่
หนึ่งนะครับ สองนะฮะ
จะได้อาบน้ำอีกรอบสามรอบสองแล้วมั้งพี่
ครึ่งนะครับผม
FC เหงื่อเต็มอีกแล้ว เริ่มจะไหม้หม้อแล้วนะคะพี่ FC
เริ่มจะขุ่นๆแล้วนะ ผงชูรสนะครับผม
แป้งนัวนะคะ เอาใบนั้นใส่เลยใบมะกรูดจะได้หอม ก็โรยใบมะกรูดหน่อยนะคะพี่ FC ชิมดิเค็มเปล่า
นี่นะครับผม สูตรพ่อครัวมอสทำเองนะฮะ
โอเคเรามาดูอีกรอบนะคะ โอเคนะคะ
นี่นะครับพี่พี่ FC นะฮะ ปลาราดพริกนะครับ สดสดจากบ่อของเรานะครับผม ปลานิลนะที่เราตกมาได้วันนี้นะครับผม ก็ นะฮะ สีสันสวยงามนะครับผม ก็คลิปนี้นะพี่พี่ FC ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหมอมอส ชาแนลด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม